สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนสำคัญอีกหนึ่งขั้นตอนนะฮะของการเคลือบแก้วรถมอเตอร์ไซค์นะฮะสำหรับการเตรียมผิวที่ผ่านพ้นไปนะครับ แล้วก็การเคลือบแก้วนะครับสำคัญอีกหนึ่งขั้นตอนคือการอบอินฟราเรดขั้นตอนนี้นะครับสำหรับมอเตอร์ไซค์หรือรถเล็กๆนะฮะเราจะมีเครื่องอบที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ลักษณะอย่างนี้นะครับ เพื่อให้เข้ากับ บริเวณของตัวรถนะครับ แล้วก็ขยับเขยื้อนได้รอบคันนะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะฮะสำหรับรถที่เข้ามาทำการเคลือบแก้วในส่วนของมอเตอร์ไซค์นะครับ เราจะอบได้ทั่วถึงมากๆเลย เพราะว่าทุกเครื่องที่ออกแบบมานะครับ เหมาะกับ เฉพาะงานมอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะจริงๆนะฮะอันนี้ก็อยากจะบอกว่างานพรีเมียมพรีเมียมอย่างนี้นะครับ ต้องใช้ ทั้งความระมัดระวังนะฮะแล้วก็เครื่องมือเครื่องไม้ที่ออกแบบมาสำหรับการเคลือบมอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะนะครับ อันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับตอนนี้เป็น ซี บี อาร์ พันปี ศูนย์แปด นะฮะ สภาพสีเดิมนะครับ อยากเก็บสภาพนี้ไว้ตลอดการเคลือบแก้วช่วยได้ครับ สวัสดีครับ